สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ธนูปักที่แขนของนายบูมว่าเขารู้ได้โดยทันทีว่ามันอาบยาพิษ เขาพยายามใช้เวทมนต์รักษา ล้างพิษตัวเอง แต่มันไม่ได้ผลแล้วพิษก็ลามไปอย่างรวดเร็ว เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตัดแขนตัวเองทิ้งจุบเขาให้ เขาเลยกลายเป็นจอมเวทแขนเดียวไปเลย แต่ว่าเหล่าโจรมากหน้าหลายตา ที่ธนูอาบยาพิษนั้น ในวาระสุดท้ายของนายบูม คิดว่า ถ้าฉันจะตาย ฉันก็ต้องตายแบบไร้ลาย เผาแม่งให้หมดเลยดีกว่า แล้วเขาก็ ตัดสินใจเฮือกสุดท้ายใช้เวทมนต์ที่เขาร่ำเรียนมาเผาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขา ให้กลายเป็นทะเลเพลิง ลุกไหม้ไปเลย กองเพลิง แล้วนายบูมก็ ตาย พร้อมกับเหล่าโจรพวกนั้น โดนไฟคลอกตาย